หน่วยตาวิเศษ เรื่องความหมายของขยะ กิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง
สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในเช้าวันจันทร์นะคะ กับหน่วยตาวิเศษนั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความหมายของขยะนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงฮีโร่เก็บขยะค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเท
กิจกรรม กลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของขยะนั่นเองค่ะ วันนี้ครูตองมีคำคล้องจองเกี่ยวกับขยะนะคะ มาพาเด็กๆท่องด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ขยะ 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 ใครทิ้งเจ้านะ ขยะเจ้าขา ทิ้งไม่ถูกที่ไม่ดีเลยหนา มามะมา จะพาลงถังขยะ อ่า เมื่อกี้เราก็ได้ท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับขยะจบไปแล้วนะคะครูตองก็มีนิทานให้เด็กๆได้ดูด้วยหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง ปีศาจขยะนั่นเอง เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดูจบแล้วครูตองมีคำถามมาถามเด็กๆเกี่ยวกับนิทานเรื่องที่เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูนิทานเรื่องปีศาจขยะกันเลย
หนูจิ๊บกับหนูจ้อย เป็นพี่น้องกัน ทั้งหนูจิ๊บและหนูจ้อย มีนิสัยสกปรกไม่มีระเบียบ ชอบรื้อของออกมาวางเกะกะ ทำให้ห้องรกรุงรังไปหมด ทั้งสองพี่น้องชอบแอบเอาขนมมากินในห้อง แล้วก็ทิ้งเศษขนมปัง เศษขยะ ถุงขนมต่างๆไว้ใต้เตียง ทั้งคู่ทำแบบนี้กันประจำ จนขยะใต้เตียงเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้น มดแมลงสาบและหนู ต่างก็พากันมาอาศัยอยู่ใต้เตียงของหนูจิ๊บและหนูจ้อย ตกดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับ เสียงหัวเราะประหลาดดังมาจากใต้เตียง ทันใดนั้นก็มีเงาดำโผล่ออกมา ซึ่งเป็นเงาดำของกองขยะโผล่ออกมาจากใต้เตียง ย่า ปีศาจขยะ สองพี่น้อง ที่วิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีด พอถึงหน้าประตูก็มีแมลงสาบยักษ์ยืนขวางอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า จะหนีไปไหนเจ้าเด็กจอมสกปรก ทั้งคู่กอดกันด้วยความกลัว <laughs> ช่วยด้วย น่ากลัวจังเลย ทันใดนั้นก็มีแสงสีขาวสว่างวาบเข้ามา จนเจ้าปีศาจขยะและแมลงสาบหนีหายไป เธอคือเทพธิดาแห่งความสะอาดนั่นเอง มาช่วยทั้งคู่ได้ทันเวลาพอดีเลย เพราะทิ้งขยะไม่เป็นที่ ไม่รู้จักรักษาความสะอาด เจ้าปีศาจขยะจึงออกมาอาละวาด ต่อไปต้องรู้จักรักษาความสะอาดนะจ๊ะ เทพธิดาแห่งความสะอาดบอกก่อนจะจางหายไป
ไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องปีศาจขยะนั่นเองอ่าตามที่ครูตองได้บอกไว้นะคะ ว่าครูตองจะมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะคำถามข้อที่หนึ่งเลย เด็กๆคิดว่าปีศาจขยะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ อ่าและข้อที่สองเด็กๆคิดว่าถ้าบ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยขยะมันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยและคำถามข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆบอกคุณครูได้หรือไม่คะว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีปีศาจขยะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราคะ อ่าลองไปคิดดูนะคะ สำหรับขยะนะคะหมายถึงสิ่งที่เราไม่ใช้ประโยชน์อีกต่อไปแล้วนำไปทิ้งได้แก่ถุงพลาสติก กระป๋องกล่องโฟม เศษอาหารเศษผักเปลือกผลไม้กระดูกก้างปลาเป็นต้นนะคะ และขยะยังแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งได้แก่ขยะเปียกหรือว่าขยะย่อยสลายขยะแห้งหรือว่าขยะรีไซเคิลขยะอันตรายและก็ขยะทั่วไปนะคะซึ่งหมายถึงขยะ ที่นอกเหนือจากขยะทั้งสามชนิดมีลักษณะย่อยสลายยากและก็ไม่คุ้มค่ากับการนำกลับมาใช้ใหม่เช่นถุงพลาสติกกล่องโฟม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะและวันนี้ครูตองก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะนั่นก็คือคำว่า garbage แปลว่าขยะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ G A R B A G E อ่านว่า garbage แปลว่า ขยะค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะกลับมาเจอกับคุณครูนิดในเช้าวันจันทร์นะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ เป็นการฉีกตัดปะภาพถังขยะนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง กระดาษมันปูค่ะ สอง กาวลาเทกค่ะ สาม พู่กันค่ะ สี่ ใบงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนะคะก็คือเด็กๆนะคะอ่ะให้เขียนชื่อนะคะ เด็กๆเขียนชื่อบนหัวมุมกระดาษนะคะ นามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆฉีกกระดาษมันปูนะคะ อ่ะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะ ให้ได้พอประมาณนะคะอ่ะ ฉีกชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเมื่อเด็กๆฉีกกระดาษได้ตามต้องการแล้วนะคะ ให้เด็กๆทากาวนะคะ โดยใช้พู่กันนะคะ ทากาวพออ่ะในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะอ่ะไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำกันให้กระดาษของเรานั้นขาดได้นะคะอ่ะทากาวลงบนภาพถังขยะแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษนะคะ มันปูที่เราฉีกไว้นะคะ ติดปะลงไปนะคะ ให้เต็ม อ่ะภาพเลยนะคะ ภาพถังขยะเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆตั้งชื่อผลงานของตนเองนะคะ พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอกลับมาส่งคุณครูนิดด้วยนะคะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆสามารถทำ ฉีกตัดปะภาพถังขยะได้ไหมคะ อ่ะเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณครูนิดในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย